แก้วช้ำบ่อนี้มันรับแขกอยู่แล้วใครก็ตกได้
ได้กี่ตัวแล้วเราอะแก้มช้ำอะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวมันเล็กให้ดูดิเนี่ยลากทุ่นไป ทำไมปลานิลมันไม่เข้าเหมือนตกหน้าดินวันนั้นเลย คนเดียว3 คันอะ
โอ้โห เบาได้เบาตื้อเบาได้เบา
ไม่ตกแหละ นั่งเลยตรงข้างหน้า
นั่งอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออไปอีกไปอีก ตรงไปอ่ะนั่งห้อยขาได้ ทำไรก่อน
เตรียมของค่ะ
เตรียมของอะไรอ่ะ
เตรียมของกิน
เตรียมของกิน <laughs> สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
สองคนนั้นสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาทำอะไร
มาตกปลาค่ะ
วันนี้ให้เด็กๆมาหัดสปิวนะเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยถ้าไปข้างนอกเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับก็เลยแบบว่าให้เด็กๆมาฝึกสปิวมาจ้องทุ่นนะครับโดยเฉพาะน้องตือ ไม่ได้ เคยจ้องทุ่นเลยมั้งเนาะ ไม่เคยตกเลยนะครับเคยแต่ดูคลิปนะวันนี้ก็มา ฝึก skill กัน ตอนนี้เราอ่อยจนปลาเข้าแล้วแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าปลาอิ่มหรือเปล่า นะได้ปลายัง ไหนมาดูซิปลาอะไร อ๋อ รับแขกอยู่แล้วครับแก้มช้ำที่นี่มันเข้ามาในคลองนะฮะ โอ้โหเมนูวันนี้อะไรเนี่ยเชฟหมิว
ลาบน้ำตกค่ะ
ซื้อมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ทำมานะ เห็นว่าวันนี้จะฝึกว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
เอาจริงเหรอ
เออ
จมเลยพี่เปา
เฮ้ยฝั่งนู้นน้ำตื้นเปา
เปาช่วยได้ปะ
วันนี้สอนพี่หมิวว่ายน้ำหน่อยได้ไหม ได้นะ เพราะว่ามี FC แบบเป็นห่วงเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์ลงเรือไม่ใส่เสื้อชูชีพแล้วว่ายน้ำก็ไม่เป็นวันนี้ต้องว่ายน้ำเลย
อร่อยหรือหิว
อันนี้มือแรกของเราใช่ไหม
เครื่อง
A few moments later.
เฮ้ยเป่าโดนปลาอะไรอะ โดนปลาอะไรอะ เฮ้ย
ตะเพียน
เดี๋ยวตะเพียนเหรอทำไมมันทรงอย่างนั้นเออตะเพียน เอ้ยเวอร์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 
เวอร์
acting เดี๋ยวปลาหนีเปา ขึ้นได้ขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นเลยเดี๋ยวปลาหนี มันเข้าเป็นฝูงโอ้โหอะไรจะเวอร์ขนาดเวอร์เวอร์
ปลาแรงๆเลย
เร็วเร็วเดี๋ยวปลาหนีเปา เออโชว์ปลาดิ นี่ใช้สวยเลยครับ นี่ วันนี้นี่คือให้แต่ละคนแยกปลาครับ ใครตกได้เท่าไหร่แยกไว้แล้วเดี๋ยวสรุปผลกันว่าใครได้ปลาเยอะกว่ากัน ไหนเตอ ดูปลาหน่อยสิ เฮ้ นี่มาสายแก้มช้ำครับ4ตัวแล้ว เหยื่อวันนี้ครับ เกี่ยวติ้งไหมหรือว่าปั้นสดเลย
อันสดเลยครับ
บีบใส่ตัวเบ็ด
ปลาเล็กให้เด็กมันตกแก้มช้ำตกเมื่อไหร่ก็ตกได้
จะหาปลาใหญ่ว่างั้น
ใช่
แล้วจะยังไง
หนูหาปลานิลเลยตกไม้ตายเลย
ตกไม่ตาย
ใช่ แก้มช้ำบ่อนี้มันรับแขกอยู่แล้วใครก็ตกได้
ได้กี่ตัวแล้วเราอะแก้มช้ำอะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวมันเล็กให้ดูดิเนี่ยลากทุ่นไป
คุยเผื่อปลาใหญ่ขึ้นหรอหมิว
นะ
นู่นเนาะ
ตัวอยู่บ้านนี่กินข้าวเยอะไหม ทำไมมันกินน้อยอ่ะ ทำไม
ไม่ค่อยหิว
แล้วพอมาทำไมพอมาอยู่ข้างนอกแล้วมันกินเยอะ อ้าว
ไปแล้ว
อุ้ย
ดูสิหมิวหมิวดูน้องดิ น้องตั้งทุ่นอะไรไม่รู้อะแต่คือปลากินวัดติดทุกดอกอะ
ดีแล้วแหละให้ฝึกเยอะ
อันนี้ปลาเปานะฮะ อันนั้นปลาตือนะฮะ ปลาหมิวอยู่ไหน
ๆหนูเพิ่งมาตกทีหลังไหม เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ
ถามไม่เฉยว่าปลาอยู่ไหนกลัวหาย
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ จริงว่ะ ถ้าได้ทีก็ใหญ่อะแค่นั้นแหละ ทำไมปลานิลมันไม่เข้าเหมือนตกหน้าดินวันนั้นเลย คนเดียว3 คันอะ
โอ้โห เบาได้เบาตื้อเบาได้เบา
ไม่ตกแหละ หน้าดิน
ยังลงไปกินอีกใช่ไหมหน้าดิน
หน้าไม่เหยียดในถังดีกว่าบอม
ใหญ่ยังใหญ่ยัง หมาเหรอ
นี่เล็ก
ไหนโชว์หน่อย เป็นโลครับ FC เป็นโลแน่
อะไร
เหยื่อที่ตกไปเนี่ย
โอ้โหเกิน นี่ไงวันนี้ขยับมาใกล้ๆเราแล้วใช่ป่ะ นินเข้าแล้วว่ะ พี่ด้าม
ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ไหนมาโชว์หน่อย แป๊บนึงนะ เอาละครับมาแล้วครับ โอ้โห ทำไมยักคิ้ว ปลาเล็กให้เด็กมันตกเหรอแหม
เข้าแล้ว
โอ้โหของจริงครับ เขาหนีปลาแก้มช้ำสำเร็จแล้วฮะ วัดมานี่ปลานิลพัวพัวพัวเลยอ่ะ
ดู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 
ดูอะไร
ดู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 
ปลานิลเต็มเลยใช่ไหม
ใช
โอ้โห
่ ปรากฏ
โดนอะไรกดเหลือง นี่แหละครับ
เรือเข้ามา
ไฮเกรดจินดามณีเฮ้ยกดเหลืองที่นี่เราได้บ่อยแล้วนะ
ใช่
โอ้ยไซส์นี้ถือว่าไซส์สวยเลยนะ มันไหม เนี่ยมันหมานจริงนะ มันแบบ
ได้ปะ
ประสบการณ์มันน้อยมากนะแต่คือมันได้ปลาตลอดอ่ะ
น้ำปลาขยงว่ะ
โอ้โหจมมิดเลยไปแล้วเปาโบ๊ะ
ปะเนี่ย อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยกดอีกแล้ว
ก็เล็ก
อันนี้กดเล็กกว่ามาเป็นฝูงหมิว
ตกอ่ะ
ไม่ตกโอ้โห เดินไม้อะต้อง <laughs> เออไม้อะต้องใหญ่มึงเดินตก
กูโดดน้ำลงเลย
ยืนยืนตรงหัว
มันนั่งได้โอ้โหสะพานนี้ให้สถาปนิกทำเลยนะ
แบบนี้
ไปอีก
บอกเลยสะพาน
นั่งเลยตรงข้างหน้า
นั่งอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออไปอีกไปอีก ตรงไปอ่ะนั่งห้อยขาได้ เฮ้ยปลาหนีหมด ไอ้เป้า
แล้วเราก็ยืนรออยู่พักหนึ่งอะ
พอมันเริ่มสั่นอ่ะมันก็ยิ่งสั่นมากขึ้นเรื่อยๆไง พอโครงสร้างมันแบบ นึกว่าแผ่นดินไหว
ยังดีนะโยนคันนี้มาก่อน ตอนนี้นะคะเรามาแข่งขันการทรงตัวกันบนไม้ท่อนเดียวระหว่างตือกับเปานะคะ1 2 3
ยืนขึ้นยืนขึ้น อ้าว ไม่มีใครชนะเลย อะไร พัง เมื่อกี้ พังแล้วไอ้ ถือผ่านพัง
กระแทก เข้าตรงกลางเลย
อ๋อคือมันเหยียบไม้นั้น แล้วมันหักละคือขามันค่อมอยู่มันก็กระแทกไอ้ไม้ตรงนี้ดิใช่ป่ะ
มันหักลงไปอย่างเงี้ย นี่ไข่ไม่แตก
ก
ได้ตรงเนี้ย
ลางวางขา
ไปดูดีเลือดเปล่า
นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลารวมนะฮะรวม3คนเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
สรุปแล้วพี่หมิวก็ไม่กล้าลงน้ำ น้ำมันลึกนะครับตรงนี้น้ำท่วมหัวเลยนะฮะเดี๋ยวไว้
ไม่ได้เตรียมกระป๋องมาเอ้ยไม่ได้เตรียมอะไรนะ
ฮะ เต็มกระป๋องมาทำอะไร
ไม่ใช่กระป๋องใครว่าอะไรนะ
เสื้อชูชีพ
ที่มันเหมือนไอ้นี่อะ
ห่วงยาง
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
เรือ
ที่ใส่ไว้ใส่น้ำมันอะ
ถัง
เออนั่นแหละ ก็เอาทำไม
ทำไมอ่ะ เสื้อชูชีพอะง่ายสุดแล้ว
ก็ถังผูกเชือกมันก็ลอยได้
อ่ะโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มัมแมมเลย